ฮัลโหล ก็ วันนี้เรา ไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะ ไม่ได้ออกไปไหนมาประมาณ2วันละ อยู่แต่ที่ห้อง ก็เลยแบบเดี๋ยวจะ พาไปดูห้องดีกว่าว่า นักศึกษาที่เนี่ยเขาแบบอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราให้ฟังก่อนว่า หออันเนี้ย เราได้มาจาก หน่วยงานที่เขาเรียกว่า OeAD ซึ่ง OeAD เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดูเรื่องการศึกษาทั้งหมดคล้ายๆเหมือนกระทรวงศึกษาธิการของประเทศไทยอะเนาะ แล้วเขาก็จะมีพวก housing unit ในเมืองต่างๆ ซึ่งมหาลัยอ่ะก็ไม่ได้มีหอพักเป็นของตัวเอง แต่ว่าก็จะให้นักศึกษาสามารถสมัคร ไป ดูพวกหอของ OeAD ได้ ซึ่งเราก็ สมัครเข้ามาในระบบนี้ เราก็เลือก หอที่เราชอบ มันก็จะแบบเหมือนเลือกได้3อันดับ 1 2 3 แล้วก็เขาจะถามอีกทีนึงว่า budget เราอะประมาณแค่ไหน แล้วเขาก็จะเลือกหอที่เหมาะกับเรา ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอะเราก็ รู้สึกว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัว เพราะว่าเราก็อาจจะต้องใช้เวลาอยู่ที่หอเยอะ แล้วการที่แบบเราก็อยาก social distance แบบ physical distance กับคนอื่นด้วย เราก็เลยเลือกหอที่มันแบบมีครัวในตัว มีห้องน้ำในตัวโดยที่ไม่ต้องไปแชร์กับคนอื่นเนาะ แต่ว่าข้อเสียของอันเนี้ยก็คือเราก็จะไม่ได้ไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆในหอเลยนะ ก็แต่เราก็รู้สึกว่าเราโอเคที่จะแบบว่าอยู่แบบ private แบบนี้มากกว่า ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไง แล้วก็จะพาไปดูในพวกเรื่องของการทิ้งขยะ แล้วก็ การซักผ้าที่นี่ด้วย
อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านเราเองนะ ก็เป็นบ้านของ OeAD นะคะ แล้วก็เราจะต้องมีกุญแจ ไขเข้ามา เดี๋ยวขอไขก่อนนะ
เข้ามาแล้วนะ ต้องใช้2มือ เพราะว่ามันไขเสร็จแล้วมันต้องดึง แล้วก็จะมีประตูอีกชั้นหนึ่งก็ดึงเหมือนกัน โซนนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ common area ที่แบบให้เข้ามาใช้บริการได้นะ แต่ว่าก็ต้องไขกุญแจอีกเหมือนกัน ก็คือกุญแจอันเนี้ยมันสามารถไขได้ทุกประตูเลย
ก็ดีเลยนะ แต่ว่าของเราก็จะอ๋อแล้วก็ฝั่งนี้เป็น mailbox นะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบแพ็กเกจใหญ่ๆ มันก็จะอยู่ตรงนี้ มีลิฟต์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทางลงใต้ดินที่จะไปห้องซักผ้า เดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะ แต่ว่าห้องเราอ่ะก็คือต้องไปอีก ฝั่งหนึ่งก็ต้องอีกประตูหนึ่ง ซึ่งมันเป็นแบบ จุดที่แบบจอดจักรยาน แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเดินไปตรงเนี้ย ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกว่าแบบ Garbage room ไปทางนี้ ซึ่ง garbage room ก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าต้องไขกุญแจเข้าไปอีกทีนึง ก็เดี๋ยวค่อยพาไปดูตอนมาทิ้งขยะเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังห้องพัก ก็จะติดกับอาคารอื่นๆนะ วันนี้ก็อากาศโอเค โอเค กลับไปที่ห้องเรา ก็คือ เราต้องเดินตรงไป ตรงนี้นะคะ ห้องเราก็จะเป็นห้องเบอร์3 เมื่อกี้คือเราแอบแง้มประตูไว้เพราะว่าขี้เกียจไขกุญแจนะ ปกติมันก็ต้องไขกุญแจเข้ามา โอเค ขอปิดห้องก่อน พอเข้ามานะ ก็จะเจอ โซนนี้ เป็นพวกโต๊ะกินข้าวต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็เป็นครัว ที่แบบใช้ทำอาหารทุกวัน แล้วก็จะมีเป็นไมโครเวฟโอเว่น แล้วก็ อันนี้เป็นเตาเนาะ ส่วนตู้เย็น ก็เป็นตู้เย็นเล็กนะ แต่ว่ามันก็สามารถแบบปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ แล้วก็ช่องผักอ่ะ มันจะอยู่ด้านล่าง คือเราต้องแบบดึงออกมาอย่างนี้ แล้วผักก็จะอยู่ด้านล่างอย่างนี้ ส่วนอันนี้เป็นช่องฟรีซ ก็ไม่มีของเพราะว่า กินไปหมดแล้ว ถัดมา ก็เป็น โซนแบบ แขวนเสื้อแขวนของอะไรต่างๆ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันรกก็เลยแบบเคลียร์ใส่ตู้ไปแล้ว ก็แขวนไว้แค่หมวกแล้วก็กระเป๋าแล้วก็หน้ากากเนาะ ตรงนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดให้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าเขาก็มีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้ทุกวันจันทร์อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันแบบ เปื้อนมากๆอะไรเงี้ยก็อาจจะกวาดห้องเล็กน้อย อันนี้คือเป็นเสื้อผ้าที่จะเอาไปซัก ซึ่งตะกร้าเขามีมาให้ แต่ว่าตอนแรกคือมันใส่พวกแบบเครื่องครัวมา แล้วก็ขี้เกียจไปซื้อใหม่ก็เลยใช้ตะกร้าอันนี้ไปเลย ส่วนอันนี้คือเป็น สต็อกหน้ากากอนามัยที่เอามาจากเมืองไทย เพราะว่ากลัวว่ามาถึงที่นี่แล้วจะแบบหาไม่ได้นะกับพวกแบบของใช้ส่วนตัวผ้าอนามัยเอ่ยอะไรเอ่ย นี่ก็เป็นโซนรองเท้า มีรองเท้าบูท แล้วก็ อยู่ในถุงดำเนาะ รองเท้าบูท แล้วก็รองเท้าวิ่ง กับไดร์เป่าผม นี่ก็เป็นเครื่องสำอางกับพวกครีมต่างๆ เขาก็มีกระจกให้เป็น กระจกแบบเต็มตัวนะ ถึงเพดานเลย ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำ ก็ อันนี้เราไปซื้อพรมมาเพิ่ม ตอนแรกแบบไม่มีพรม ห้องน้ำก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เดี๋ยวลองแบบ ขยายให้ดู โอเค ก็จะเห็นภาพกว้างๆแบบนี้ shower ค่อนข้างเล็กนิดนึง มีปัญหากับ shower เพราะว่ามันแบบค่อนข้างจะแคบ ก็ เวลาอาบน้ำก็แบบแขนติดนิดนึง แล้วก็ของใช้ส่วนตัวต่างๆจะอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำคือแบบกว้างมาก มีชั้นวางของด้วย ต่อไปก็เป็นโซน อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าก็ มีชั้นบนสุดใส่เป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ของเรา ซึ่ง
ชั้นถัดไปก็เป็นพวกเสื้อเชิ้ตต่างๆ คือแบบตอนแพ็คของอะเราใช้ไอ้สิ่งเนี้ยที่เขาแบบเหมือนช่วยจัดระเบียบกระเป๋า ก็เลยแบบเอามาใส่อันนี้ไว้ก่อน แล้วก็มีเป็นเดรสกางเกง ข้างในก็เป็นแบบกางเกงกระโปรงต่างๆ อันนี้ก็เป็นแบบพวกเสื้อผ้าชิ้นเล็กชุดชั้นในถุงเท้านะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นชุดนอนแล้วก็เป็นเสื้อกันหนาวแอบรกนิดนึง อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวผืนสำรองแล้วก็ ผ้าปูเตียงผืนสำรอง ด้านในก็แบบมีเสื้อผ้าอีกเล็กน้อย มีกระเป๋า carry-on แล้วก็พวกเสื้อโค้ทเสื้อกันหนาวต่างๆของเรา
นี่ก็เป็นเตียงนอนนะจ๊ะ ผ้า ที่ผ้าห่มกับปลอกหมอนนี่ก็คือไม่ได้เลือกเองนะ มันเขามีมาให้แบบนี้ แล้วก็เราก็ไม่อยากซื้อใหม่ก็ใช้อันเดิมไป ก็จะมีโต๊ะหัวเตียง ซึ่งเราก็จะเก็บพวกแบบวิตามิน แล้วก็ยา นาฬิกา กระเป๋า มีแก้วน้ำ ส่วนมุมนี้ก็จะมี เก้าอี้นั่งให้1ตัวนะ แล้วก็มีเป็นผ้าห่มอันเล็กๆตัวหนึ่ง อันนี้เสื่อโยคะที่ซื้อมาแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลย ด้านนอกก็เป็น โซนนั่งเล่น ส่วนมุมนี้ก็เป็นมุมแบบโต๊ะเขียนหนังสือ ชั้นบนเราก็เก็บแบบกล้องแล้วก็กระเป๋าเป้ของเรา เขามีทีวีให้ด้วยนะกับโทรศัพท์ โทรศัพท์อันเนี้ยจะเชื่อมต่อกับ เหมือน เป็นโฟนด้านนอกอะ ถ้าใครมากดกริ่งเขาก็สามารถแบบว่า โทรหาเราจากข้างนอกได้เลย แล้วเราก็สามารถแบบ กดให้เขาแบบเข้ามาที่ประตูได้ ก็เป็นโต๊ะทำงานมีลิ้นชักเก็บพวกเอกสารอะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูเนาะ โต๊ะคือแบบกว้างมาก ให้ดูภาพรวมอีกทีหนึ่ง ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ ก็แบบสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เลยนะแบบ โอเค ตอนที่กักตัว4วันก็ ไม่ได้อึดอัดอะไร เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านนอกนิดนึง นี่ ตอนนี้เหมือนมีก่อสร้าง ก็มีเก้าอี้ให้2ตัว คือมันจะเชื่อมกับทางที่ไปทิ้งขยะที่เมื่อกี้เราเดินมา โอ้ยวันนี้แอบลมแรง แล้วก็จะเชื่อมกับห้องอื่นด้วย ก็เลยยังไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเท่าไหร่ เพราะว่า ก็เขินๆนิดนึงเผื่อ
ก็ room tour ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว เมื่อกี้นี้ฝนตกนิดนึงก็เลยแบบแอบ พักอยู่ในบ้านแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะออกไป ซักผ้าแล้วก็ไปทิ้งขยะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไง
โอเค เดี๋ยวเราจะ ลงไปซักผ้ากันที่ชั้นใต้ดินนะคะ พอเปิดประตูเข้ามานะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้ แล้วก็ห้องซักผ้าเราอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเค ก็จะมีแบบ อ่างสำหรับเผื่ออยากซักมือเนาะ แล้วก็มีเครื่องซักผ้า2เครื่อง แล้วก็ เป็นที่อบผ้า แล้วก็มีราวตากผ้าให้ด้วย แล้วก็พวกinstruction ต่างๆในการใช้เครื่องซักผ้านะ อุ๊ย เครื่องนี้เสีย คือเครื่องซักผ้าจะต้องแบบหยอดเหรียญเนาะ 2 ยูโร 50 เซนต์ แล้วก็จะมีช่องให้ใส่แบบ พวกน้ำยาต่างๆ เขาก็จะมี instruction บอกว่า อันไหนใส่ตรงไหนบ้าง เครื่องนี้เสียซักไม่ได้ เดี๋ยวต้องซักเครื่องนี้
เมื่อกี้เจ้าของผ้าเขาก็มาพอดีเนาะ เขาก็เลยแบบเอาเสื้อผ้าเขาออกไปเลย แล้วก็คุยกันนิดหน่อย ก็เดี๋ยวไปซักผ้ากันเลย
เรา จะใช้เป็นแบบเจลซักผ้าแบบนี้เนาะ มันก็จะไม่ต้องวุ่นวายว่าแบบ ใส่อะไรตรงไหน ใส่ผ้าเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะให้เราหยอดเหรียญ เห็นปะ please pay 2.5 ยูโร เราก็จะเอาเหรียญมาแป๊บนึง เหรียญที่เขาใช้ได้ก็จะมีแบบ 2 ยูโร 1 ยูโร แล้วก็ 50 เซนต์เนาะ ซึ่งเราก็เตรียมเหรียญมาแล้ว no change ด้วยก็ ต้องหยอดให้พอดี 50 เซนต์ โอเค เรียบร้อย เรา add soap ไปแล้วข้างในนี้ ก็ เดี๋ยวเราสตาร์ทเลย ก็ 28 นาทีนะ ถึงจะเสร็จ ผ้าก็ปั่นแล้ว เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราไปทิ้งขยะต่อ โอเค ขยะนะ เราเอาออกมากองข้างนอกไว้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปทิ้งเลย โอเค mission วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ เรา พาดูห้อง แล้วก็พาไปซักผ้า แล้วก็ทิ้งขยะเรียบร้อย ตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องแล้ว แอบเปิดหน้าต่างไว้นิดนึง แล้วก็ประตูด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำกับข้าวแล้วแบบกลิ่นมันยังอยู่ในห้องอ่ะ อันนี้ก็คือข้อเสียอันหนึ่งของการที่แบบมีครัว private แล้วก็ กับห้องนอนอะเนาะมันก็อากาศไม่ค่อยถ่ายเทเท่าไหร่ เราก็เลย จะต้องเปิดหน้าต่างทิ้งไว้สักพักหนึ่งแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปทำอะไรก็คอยติดตามนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย